พี่น้องเกษตรกรที่ วัว นะครับ วัวตายท่านต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่เป็นสักขีพยาน ระเบียบการเยียวยา นะครับ เราให้รายหนึ่งไม่เกินสองตัว ที่วัวหรือควายตาย อายุน้อยกว่าหกเดือน นะครับเราชดเชยให้วัวนั้น หกพัน กระบือหรือควาย แปดพัน มากกว่าหกเดือนถึงหนึ่งปีได้ หนึ่งหมื่นสองพัน และ ควาย หนึ่งหมื่นสี่พัน มากกว่าหนึ่งปีถึงสองปีได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ส่วนกระบือก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มากกว่าสองปี เราให้ สองหมื่น บาทถึง กระบือ สองหมื่นสองพัน นี่เป็นลำดับตามที่ชดเชย แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกให้ย้ำกับ เกษตรกรเลยว่าถ้าตายปุ๊บถ่ายรูปไว้บันทึกไว้นะครับ วันเวลาและมีเจ้าหน้าที่เป็นสักขีพยาน รับรองว่าสิ่งนี้เราชดเชยดูแลให้ อยากจะฝากว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง และเป็นสิ่งที่ดีเราดำเนินการแล้ว คือการประกันชีวิตโคกระบือ เรามีชีวิตประกันชีวิตคนมาแล้วผมก็คิดว่าโครงการนี้จะ แบ่งเบาและบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรได้คือมีบริษัทประกันภัย เข้ามารับ ทิพยประกันภัยกับอาคเนย์ โดยเก็บเบี้ยประกัน สี่ร้อยบาท นี่เป็นทางเลือก เสริมให้ ตายทุกกรณี ใช้ชดเชย สามหมื่น บาท ทุกกรณีนะฮะไม่ใช่โรคนี้นะครับทุกกรณีรถชนตายเป็นอะไรตายกันแล้วแต่ ชดเชยให้ สามหมื่น นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งพี่น้องเกษตรกร ควรจะ ดำเนินการ และประการสุดท้าย ท่านถามว่าเมื่อวัคซีนมาไม่ทันและไม่พอนี่จะทำอย่างไร นะครับพระท่านนายกได้สั่งการมาแล้วว่าถ้าสิ่งไหนไม่พอ ให้ของงบกลางมานะครับหลายสิ่งครับที่จะสามารถสกัดกั้น ก็กราบเรียนว่าพระท่านนายกนั้นถามทุกๆอาทิตย์เลยว่าเรื่องไปถึงไหนแล้ว สุดท้าย ขอกราบเรียนว่า ผู้ที่ เป็นเจ้าของฟาร์ม หรือเกษตรกรที่มีวัวมากๆเราอำนวยความสะดวกครับถ้าท่านจะสั่งวัคซีนมาเองได้ สั่งวัคซีนมาเองได้โดยกรมปศุสัตว์จะกำกับดูแลขออย.อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างพร้อมทั้งฉีดให้ ฟรี ขอกราบเรียนว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วง และกรมปศุสัตว์ก็พยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะหยุดโรคนี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ